เฟื่อนนี่มาจากอะไรนะมาจากอะไรนะ
คำว่าเฟื่อนเนี่ยมาจากคำว่าเพื่อนรวมกับคำว่าแฟน
อ๋อแล้วมันเป็นเฟื่อน
ใช่
อ๋อ
แต่แต่เราไม่ไม่ใช่แฟนตายตัวไม่ใช่เพื่อนตายตัวแต่เราเป็นเฟื่อน
คุณเฟื่อน
อ่ะเฟื่อน จะใกล้ๆคำว่าฟัน
แล้ว แล้วใกล้ๆคำว่าฟันมีคำว่าอะไรอีกไหม
ไม่พูดดีกว่ามันสิบแปดบวกเดี๋ยวเขาจะว่า เฮ้ยเมื่อกี้เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราบอกนายพูดอะไรวะ แต่เรารู้แค่ว่า
อ๋อ
หมากับแมวเมื่อกี้ ด็อกกับแคท
The Dog ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าผมพูดไปเฉยอ่ะ เอาอีกสักคำได้ไหม
บอกอีก เอาได้
โอบายรวย
ไปลุย
ฟังดีๆก่อนสิ